เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกแล้วนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame วันนี้ทุกท่านก็อยู่กับเกม Naruto: Slugfest นะครับเป็นเกมมือถือลิขสิทธิ์แท้เลยนะครับวันนี้นะครับเรามากับคลิปที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับบอกจุดประสงค์ก่อนนะครับคลิปนี้นะครับทำขึ้นมาเพื่อคนที่กำลังเล่นเกมนี้อยู่นะนั่นก็คือ สิบห้า ทริคที่จะทำให้คุณเก่งขึ้นก็ต้องบอกไปก่อนเลยนะครับว่าหลังจากผมเล่นเกมนี้นะครับตั้งแต่มันเปิดมาเนี่ยนะครับก็มีหลายๆเรื่องนะครับที่ผมได้เรียนรู้ด้วยตัวเองบ้างนะครับแล้วก็หาข้อมูลในกลุ่มในแฟนเพจอะไรแบบนี้มาบ้างนะครับอาจจะมีหลายๆเรื่องนะครับที่ผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่าผู้เล่นที่เล่นไปสักพักแล้วนะครับอาจจะยังไม่รู้นะฮะวันนี้ผมก็ได้รวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับเรามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับข้อที่หนึ่งนะครับตามจุดต่างๆของเมืองเนี่ยจะมีจุดให้เราสามารถใช้จักระนะครับในการห้อยหัวหรือว่าการกระโดดไปที่ต่างๆนะครับผมว่าต้องมีท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับที่พยายามจะขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับแล้วก็พยายามจะกระโดดขึ้นไปแบบนี้ฮะนี่แบบนี้นะครับแล้วกระโดดขึ้นไม่สักทีนะครับเพราะเห็นมีคนพยายามจะกระโดดอยู่นะครับแต่ท่านผู้ชมครับรู้หรือเปล่าว่าเราสามารถกระโดดขึ้นเลยโดยการเห็นไอ้โลโก้ตรงนี้ไหมมันขึ้นอยู่เนี่ยเนี่ยเรากดเข้าไปทีหนึ่งปั๊บมันจะกระโดดขึ้นไป นี่ฮะท่านผู้ชมกระโดดไปเรื่อยๆเลยฮะโดยเรานะครับไม่ต้องไปกระโดดเองนะสำหรับใครที่กระโดดพยายามขึ้นมาแบบอย่างยากลำบากนะครับไม่ต้องนะมันมีที่ให้เรากระโดดนะครับนี่เรากดตามจุดกระโดดขึ้นไปได้เลยนะครับเราไม่ต้องกระโดดเองนะครับนี่นะครับตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็พยายามขึ้นมานะครับใช้เวลานานๆนะครับแต่ว่า เราใช้วิธีนี้เร็วกว่านะครับแล้วอีกหนึ่งอย่างนะท่านผู้ชมอันนี้ผมคิดว่าท่านผู้ชมคงจะรู้กันแล้วละมั้งเพราะว่าเดินไปตามเมืองนะครับมันจะมี อันนึงนะครับขึ้นมาอยู่ผมเห็นอยู่นะครับนี่ท่านผู้ชมดูนะเดินตัวนี้ปั๊บมันจะมีอันนี้ขึ้นมานี่เห็นไหมพอเรากดปั๊บมันจะขึ้นไปห้อยหัวนะครับเราก็สามารถเอาไว้ถ่ายรูปแบบนี้ได้นะครับเท่ๆนะแต่อันนี้มันจะใช้จักระด้วยนะครับสังเกตว่าหลอดจักระมันจะค่อยๆลดไปเรื่อยๆนะครับพอหลอดจักระหมดเนี่ยนะครับมันจะหล่นลงมานะแล้วก็เห็นความคล่องแคล่วที่ขึ้นมาไหมถ้าเกิดเราทำบ่อยๆนะครับมันจะฝึกความคล่องแคล่วด้วยนะครับถามว่าความคล่องแคล่วเอาไว้ทำอะไรนะครับมันเป็นอุปนิสัยนะครับที่อยู่ในนี้คุณสมบัตินะครับแล้วก็นี่เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเห็นไหมจะมีอุปนิสัยอยู่ตรงนี้นะครับจะบ่งบอกว่าเรานะครับเป็นคนอย่างไรนะซึ่งไอ้อุปนิสัยตรงนี้นะครับมันสามารถเก็บได้ตามกล่องในเมืองด้วยนะครับมันจะได้ตามในการใช้ชีวิตของเราในเกมนะครับแล้วมันก็จะสรุปออกมาว่าเราเป็นคนเยือกเย็นอะไรแบบนี้ตาม status ของมันนะมาดูกันที่ข้อที่สองนะครับการแปลงร่างนะครับท่านผู้ชมการแปลงร่างเป็นตัวละครในเกมนะครับมีกันอยู่ประมาณสองวิธีนะครับวิธีแรกก็คือเราต้องมีตัวระดับ เอส เอส นะครับนี่นะครับ เอส เอส นะฮะแต่ก็ต้องวงเล็บว่าบางตัวนะครับอย่างเช่นอุซึมากิเนี่ยแปลงร่างอุซึมากิได้เลยนะครับเป็น ซาสึเกะได้เลยทันทีนะครับถ้าเกิดเรามีนะแต่บางตัวอย่างเช่นผมมีเนี่ยผมมี ซูนาเดะนะครับซูนาเดะแค่เรียกมาเฉยๆมาเรียกมาข้างๆแบบนี้ ซึนาเดะไม่ได้แปลงร่างเป็นซึนาเดะนะครับไม่ใช่ เอส เอส ทุกตัวที่จะสามารถแปลงร่างได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครบอกหูกว่าจะได้ตัว เอส มันยากจังเลยมันมีอีกหนึ่งวิธีนะครับก็คือตอนนี้นะครับตัวเกมเขามีตัวละครอยู่สองตัวนะครับที่สามารถแปลงร่างได้นั่นก็คือ ล็อกลีนะครับหนึ่งตัว ล็อกลีนะครับเราสามารถแปลงร่างเป็นล็อกลีได้นะครับแล้วก็เดินวิ่งได้นะครับนี่เห็นไหมนี่นะครับกระโดดได้นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือนี่เลยครับ นี่ฮินาตะฮิวงะฮินาตะนั่นเองนะครับบอกเลยเลยว่า เป็นตัวที่แปลงร่างแล้วรู้สึกฟินมากเลยครับท่านผู้ชมนี่นะครับจะเป็นโมเดลของฮินาตะนะครับแต่ว่าท่าวิ่งดูตลกตลกเลยครับท่านผู้ชมดูตอนนี้รู้สึกว่าแปลงร่างแบบนี้นะครับจะใช้ได้แค่สองตัวละครเท่านั้นนะครับมีลีนะครับกับฮินาตะนะฮะแต่การแปลงร่างแบบนี้นะครับมันก็มีข้อกำหนดอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเข้าเกมมาแล้วมีตัวละครจะแปลงร่างได้เลยนะครับกฎของมันก็คือท่านผู้ชมนะครับจะต้องมีตัวละครสามดาวตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นระดับ เอส เอส ที่เป็นสามดาวหรือว่าระดับ B ระดับ A ที่เป็นสามดาวก็ได้นะครับตัวใดตัวหนึ่งถ้ามีนะครับก็จะสามารถใช้ ฟังก์ชันแปลงร่างของสองตัวละครนี้ได้เลยนะครับถ้าไม่มีก็ยังไม่สามารถแปลงร่างได้เนอะแต่ข้อเสียของการแปลงร่างแบบนี้ก็คือเรานะครับสามารถแปลงร่างได้แค่ในเมืองเท่านั้นนะครับบวกกับเราไม่สามารถใช้ skill อะไรได้เลยนะครับท่านผู้ชมแถมเรายังไม่สามารถใช้พวกไอ้ห้อยหัวพวกนี้ได้ด้วยนะเราเรากดห้อยหัวปั๊บมันจะห้อยหัวไม่ได้เห็นไหมแล้วเราก็ไม่สามารถปีนไปข้างบนได้เห็นไหม เนี่ย ในสถานะคู่หูกำลังดำเนินการไม่สามารถกระโดดได้เห็นไหมท่านผู้ชมเราไม่สามารถใช้ได้นอกจากวิ่งในเมืองนะครับถ้าเราอยากแปลงร่างเราต้องกระโดดขึ้นไปก่อนเราค่อยแปลงร่างไปฮินาตะเนะข้อที่สามนะครับ quest ล่ารางวัลนะครับอันนี้นะครับบอกเลยว่าใครที่กำลังปล่อยปละละเลยนะครับ แล้วไม่ทำมันนะครับท่านผู้ชมอาจจะพลาดอะไรบางอย่างไปนะครับนี่แล้วถามว่า quest ล่ารางวัลอยู่ไหน quest ล่ารางวัลอยู่ในกิจกรรมนะครับแล้วก็ ลองมาเลื่อนมาดูตรงนี้ครับล่ารางวัลนะครับปุ๊บมันจะทำได้สัปดาห์ละสองร้อย quest นะครับจำไม่ผิดนะสองร้อย quest ในหนึ่งสัปดาห์นะครับเราสามารถทำได้เรื่อยๆแล้วถามว่าทำแล้วมันได้อะไรมันจะได้เหมือนการสอบจูนินสอบการเป็นนินจาอะไรประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมซึ่งถ้าเราทำ quest พวกนี้วนไปเรื่อยๆนะครับแล้วเรามีจะมีเลื่อนขั้นตรงนี้เห็นไหมปุ๊บเลื่อนขั้นนะครับเราจะได้พวก status ตรงนี้นะครับซึ่งมันสามารถทำให้ ซี พี ของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ประเด็นคือมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอย่างเดียวนะครับถ้าเราทำ quest แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเรานะครับจะมีโลโก้ขึ้นตรงตรงชื่อเราเห็นไหมก่อนชื่อเราอ่ะมันจะมีอยู่หลายแบบเลยนะครับมันมีแรกก็คืออันแรกเลยนะครับอันนี้ไม่มีแรกซ้อนสามชั้นอะไรแบบนี้มันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเห็นบางคนมันขึ้นว่านินจาแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอารูป insert ขึ้นให้ดูนะครับเห็นไหมซึ่งถ้ามันอยู่มันจะบ่งบอกอ่าเหมือนการแบบเราเป็นนินจาระดับไหนแล้วอะไรประมาณนี้ครับยิ่งเยอะก็ยิ่งเท่นะครับแต่มาทำได้แค่สัปดาห์ละสองร้อย quest เท่านั้นนะครับดังนั้นใครที่ พลาดสัปดาห์ที่แล้วไปหรือว่าทำไม่ครบแล้วมันรีไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็จะยิ่งช้ากว่าคนอื่นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจากการที่เราจะอัพมันได้นะครับเราต้องทำ quest เพื่อเก็บชื่อเสียงให้เต็มหลอดตรงนี้นะครับแล้วมันก็มีบอกไว้ด้วยว่าเราต้องทำ quest อะไรกี่ครั้งกี่ครั้งถึงจะเลื่อนขั้นได้อย่างเช่นจากนินจาไปนินจาหนึ่งเนี่ยผมต้องทำ quest A ยี่สิบ ครั้ง quest B สี่สิบ ครั้ง quest C แปดสิบ ครั้งนะครับแล้วก็ quest D ร้อย ครั้งนะครับดังนั้นเราจำเป็นต้องทำให้ครบ สองร้อย ครั้งมากๆเลยในหนึ่งสัปดาห์นะครับอันนี้จำเป็นนะจำเป็นอย่าลืมไปทำกันนะครับส่วนไอ้ quest เนี่ยนะครับมันทำยังไงนะครับผมแนะนำให้ไปดูหน้าเพจนะครับหน้าเพจของเกมเนี่ยเขามีอธิบายไว้เกือบทุก quest แล้วนะครับไปดูที่หน้าเพจของเกมนี้เลยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับไปกดไปดูที่หน้าเพจสำหรับใครที่งง quest ตรงนี้นะครับโอเคนะครับไปดูกันที่ เรื่องต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เรื่องต่อไปนะครับก็เป็นสิ่งต่างๆที่เราจะเห็นได้รอบ map นะครับอย่างเช่นท่อนไม้นะครับท่านผู้ชมเคยเห็นท่อนไม้ไหมท่อนไม้อันนั้นนะครับมันจะมีหินวางอยู่ใกล้ๆนะครับถ้าเกิดเราเอาหินมาทุบเนี่ยเราจะได้ตังค์นะครับแล้วก็นอกนั้นนะครับก็ยังมีการตีกล้องนะครับรอบๆเลยตีกล้องจับปลาจากริมฝั่งไปปล่อยกลางแม่น้ำแล้วก็มีการเลี้ยงดารุมะนะครับแล้วเราก็จะได้พวกอาหารพวกใบตีบวก อะไรแบบนี้นะมันมีโควต้าได้วันละสิบครั้งนะครับยังไงถ้าเกิดวิ่งผ่านก็อย่าลืมทำกันนะครับซึ่ง quest ล่ารางวัลที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็มีบาง quest นะที่จำเป็นต้องทำอะไรพวกนี้นะครับอย่างเช่นทุบไม้อะไรแบบนี้มันมีอยู่นะมันมีบาง quest ที่เกี่ยวกับอะไรพวกนี้ด้วยนะครับข้อที่ห้านะครับข้อนี้นะครับนั่นก็คือการปิดเปิด พี เค นะครับบอกเลยว่ามีคนมีปัญหานี้เยอะมากนะครับแบบวิ่งวิ่งไปแล้วแบบอ่า คนในปาร์ตี้เขาเปิด พี เค อย่างเงี้ยแล้วเราก็เปิด พี เค ไปด้วยแล้วก็ไปตีคนอื่นแล้ววิ่งวิ่ง quest เอ่อไว้หวานอยู่แล้วก็ติดคุกเฉยเลยอะไรเห็นมีคนบ่นเยอะมากนะครับใครที่ยังไม่รู้ว่าปิดเปิด พี เค ยังไงวันนี้มาดูกันครับเข้าไปที่กระเป๋านะครับแล้วให้ดูตรงข้างล่างข้างๆตัวละครเราจะมีคำอันนี้อยู่นะครับนี่กดเข้าไปปั๊บนี่คือระบบ พี เค ของเกมนี้นะครับมีทั้งหมดสามอย่างนะครับนั่นก็คือเพื่อนท้าทายตื่นเต้นนะครับ ว่าถ้าเกิดเรากดตื่นเต้นนะครับมันจะกลายเป็น พี เค หรือว่าหัวแดงเราสามารถตีได้ทุกคนเลยนะครับแต่ข้อเสียของมันคือถ้าเกิดเราไปรบกวนคนอื่นเยอะๆนะครับค่ารบกวนของเรามันจะเพิ่มขึ้นนะครับพอเกิดมันทะลุสองร้อยนะครับแล้วเราไปโดนคนอื่นตีตายเราจะติดคุกนะครับโดนคุมประพฤตินั่นเองนะครับใครที่ จะเปิดก็คิดดีๆก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมติดคุกก็ไม่ต้องกลัวนะครับเราสามารถใช้ไอ้ใบใบนี้นะครับใบเหลืองๆตรงนี้ออกมาได้นะครับโดยการไปกดที่ เอ็น พี ซี แล้วก็ขอออกมานะครับส่วนมันจะเยอะจะน้อยยังไงมันอยู่ที่ค่ารบกวนเยอะขนาดไหนนะครับส่วนท้าทายเนี่ยท้าทายคือถ้าเกิดใครเปิดแดงนะครับเราสามารถตีเขาได้ทันทีเลยถ้าเขาเปิดแดงนะเราสามารถเปิดแล้วตีเขาได้ทันทีเลยถ้าเขาเปิดแดงนะครับส่วนเพื่อนเนี่ยก็ ถ้าเกิดเขาเปิดแดงเนี่ยแล้วแดงเขาไม่มาตีเราก่อนอ่ะเราก็จะตีเขาไม่ได้ครับอันนี้ที่ผมเข้าใจนะสำหรับเรื่องนี้ใครที่เข้าใจมากกว่าผมก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับโอเคนะครับไปดูกันที่เรื่องต่อไปนะครับเรื่องต่อไปนะครับพูดถึงฉายากันบ้างดีกว่าท่านผู้ชมเห็นฉายาบนหัวผมไหมตอนแรกๆก็คงจะมีคนเข้าใจเหมือนผมนะครับว่าฉายาเนี่ย จะต้องใส่นะครับถึงจะได้ status นะครับแต่จริงๆแล้วฉายานะครับไม่จำเป็นต้องใส่ถึงจะได้ status นะครับเพราะว่าลองกดที่ภาครวมคุณสมบัติครับเห็นไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคุณสมบัติฉายามันรวมให้เราทั้งหมดแล้วดังนั้นเราเลือกใส่อันที่มันเท่ๆได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องใส่อันที่มันบวกเยอะๆนะครับอันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งข้อนะครับที่ผมเล่นจนเวลสี่สิบแล้วก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับอุตส่าห์ใส่อันที่มัน status เยอะๆตั้งนานครับอันนี้ท่านผู้ชมไปเลือกใส่ตามใจชอบได้เลยเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับ status ที่จะเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะ มาดูที่ข้อต่อไปนะครับข้อต่อไปก็ความสำคัญของ องค์กรนะครับองค์กรความสำคัญขององค์กรเนี่ยมันสำคัญขนาดไหนบอกเลยเลยว่ามันสำคัญมากพอเวลยี่สิบปั๊บคุณควรเข้าทันทีนะครับพอเข้ามาเนี่ยสิ่งที่จำเป็นก็คือตรงประโยชน์ตรงนี้ครับประโยชน์ก็คือไม่ว่าจะเป็นการ craft ชุดนะครับหรือว่าการ craft อาวุธนะครับแล้วก็ craft พวกเครื่องประดับทั้งหมดนะครับต้องใช้กิลนะครับใช้กิลนะครับบอกเลยว่าต้องใช้กิลย้ำสามครั้งเลยนะครับถ้าเกิดเราไม่เข้ากิลหรือไม่เข้าองค์กรเนี่ยเราจะไม่สามารถมีชุดที่แบบเทพๆได้เลยนะครับดังนั้นใครที่ยังไม่เข้าเข้าเดี๋ยวนี้เลยนะครับถ้าเกิดไม่รู้จะเข้ากิลไหนมาเข้ากิลผมก็ได้นะครับกิลผมกิลแมวดำนะครับเซิร์ฟ เอส หนึ่ง นะอุซึมากินะครับใครที่อยู่เซิร์ฟเดียวกับผมก็สามารถเข้ามาได้เลยเนอะดังนั้นองค์กรสำคัญมากครับ ข้อที่แปดนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหากันเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่เลเวลสี่สิบนะครับแล้วเก็บเวลแล้วมันเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีคนมาถามกันเยอะมากว่าทำไมเวลไม่อัพสักทีนะครับคือเกมนี้นะครับพอเราเลเวลสี่สิบนะครับมันจะมี เงื่อนไขบางอย่างขึ้นมานะครับก็คือทุกๆห้าเลเวลนะครับเราต้องทำการอัพนะครับในองค์กรนะครับคือตรงนี้เข้ามาในองค์กรนะครับแล้วก็เข้ามาที่ประโยชน์นะครับแล้วเข้ามาที่อันนี้เลยฝึกฝนองค์กรนะครับคือเราต้องอัพอันนี้นะครับให้เต็มสิบทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมคือทุกๆห้าเวลนะครับมันจะให้เราอัพอันเนี้ยสิบให้เต็มทั้งหมดเลยนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดผมเลเวลห้าสิบเนี่ยถ้าเกิดผมต้องการไปเลเวลห้าสิบเอ็ดใช่ไหมผมก็ต้องอัพอันเนี้ยจากยี่สิบให้เป็นสามสิบทั้งหมดนะครับแล้วสิ่งที่ต้องใช้ก็คือ อี เอ็กซ์ พี ของตัวเรานะครับนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเปอร์เซ็นต์เราถึงเกินร้อยแล้วไม่อัพนะครับก็คือมันจะให้เราเอา อี เอ็กซ์ พี ตรงนั้นนะครับมาอัพตรงนี้ให้เต็มทุกช่องก่อนนะครับท่านผู้ชมมันถึงจะข้ามไปเป็นเลเวลสี่สิบเอ็ดได้นั่นเองนะครับมันก็จะมีตั้งแต่เลเวลสี่สิบแล้วก็ไปอัพอีกทีตอนสี่สิบห้าแล้วก็ที่ผมกำลังจะอัพต่อก็คือตอนเลยผมเลเวลห้าสิบนะครับคืออันนี้เลยซึ่งสิ่งจำเป็นนะครับจำเป็นมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเหรียญองค์กรฮะท่านผู้ชมซึ่งเหรียญองค์กรอันนี้โคตรจำเป็นนะครับท่านผู้ชมต้องเก็บไว้เยอะๆอย่าเพิ่งเอาไปแลกของอะไรเยอะนะครับบอกได้เลยว่าวิธีหานะครับก็หาง่ายๆโดยการไปที่อันนี้ฮะท่านผู้ชมมันจะมี quest องค์กรอยู่นะครับอันนี้ผมทำเสร็จไปแล้วนี่มันจะเขียนว่า quest องค์กรเห็นไหมพอเข้าไปนะครับมันก็จะมีให้เราทำทุกวันได้วันละสิบครั้งครับอันนี้ก็เลือกเลยว่าเราจะเลือกคูณสองคูณสามคูณสี่หรือจะเอาคูณห้านะครับซึ่งความยากมันก็จะยากตามลำดับดาวของมันไปนะครับแล้วมันแล้วนอกจากนั้นนะครับไอเหรียญอันนี้นะครับมันก็ยังได้จากการทำกิจกรรมภายในกิลด์อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงน้ำชานะครับหรือว่าจะเป็นฝึกนินจาอะไรแบบนี้นะครับมันก็ได้เหรียญเหมือนกันนะครับการส่งไดเมียวนี้ก็ได้เห็นไหมนะครับทำกิจกรรมภายในกิลด์ก็จะได้เหมือนกันนะครับดังนั้นใครที่ยังไม่มีองค์กรรีบเข้าเพราะว่ามันสำคัญมากๆสำคัญต่อเวลแล้วก็สำคัญต่อของด้วยนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะไม่งงกันนะครับต่อมานะครับเป็นระบบ life skill นะครับท่านผู้ชมคงจะงงนิดนึงโอ้ระบบ life skill อะไรเนี่ยงงเหลือเกินนะครับ life skill นะครับแบ่งง่ายๆเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆก็คือแบบสะสมกับแบบผลิตนั่นเองนะครับสองอันนี้จะเลเวลแยกกันนะครับซึ่งอันแรกนะครับก็จะมีทั้งหมดหลายอย่างเลยนะครับตั้งแต่ขุดแร่นะครับเก็บสมุนไพรทำไร่ตัดไม้นะครับของไอ้พวกนี้นะครับมันจะเป็นการเอาของหาของตามพื้นที่ต่างๆนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม แล้วก็เอามา craft ในอันนี้เห็นไหมท่านผู้ชมเราหาของจากอันบนมา craft อันล่างนะครับซึ่งมันก็จะมีเลเวลเหมือนกันนะครับอันบนนะครับก็คือมันจะมีเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆเห็นไหมก็คือเราหาเวลหนึ่งนะครับจนอัพเป็นเวลสองเราถึงจะไปหาเวลสองได้นะครับแล้วเราก็ต้องเนี่ยหาของเวลสองให้มันเต็มกลายเป็นเวลสามถึงจะไปหาเวลสามได้เราไม่สามารถหาของข้ามเวลได้ดังนั้นมันสำคัญมากๆเลยนะครับในการทำ life skill นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ life skill นะครับมันมีค่าพลังงานอยู่ด้านบนนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับไม่ใช้มันนะครับมันจะไปตันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับดังนั้นเราควรหาของใน life skill ทุกวันนะครับและถ้าเกิดเราหาจนพลังงานได้บทบทแล้วหาที่ไหนนะครับหาจากตรงนี้ครับท่านผู้ชมกดรูปบวกมันจะบอกอยู่นะครับก็คือเราต้องทำกิจกรรมอันนี้ทุกวันนะครับแบบทำให้ครบทุกอันเลยแล้วมันจะได้ค่าคึกคักนะครับพอเราได้ค่าคึกคักเราก็จะได้หลอด stamina ในการทำ life skill นะครับดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ทำ life skill นะครับแล้วเราทำค่าคึกคักทุกวันมันจะได้ไอเดียทุกวันแล้วมันจะไปตันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าท่านผู้ชมไม่ทำ life skill ท่านผู้ชมจะเสียโอกาสไปเยอะมากๆเพราะว่าของที่มัน craft นะครับตรงนี้เนี่ยของที่มัน craft ตรงเนี้ยมันเป็นของจำเป็นนะครับที่ท่านผู้ชมต้องเอามา craft ของในองค์กรตรงนี้พวกนี้ใช้ของพวกของ craft ด้วยนะครับซึ่งมันจำเป็นมากๆถ้ายังไม่ทำ life skill ตอนนี้ไปทำ life skill ด่วนเลยครับนี่เห็นไหมเนี่ยมันต้องทำของมันต้องมีของ craft เพื่อจะไปทำชุดนะครับ อันนี้จำเป็นมากเลยนะผมบ่นไล่ยาวมากเลยนะครับเออท่านผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องเลยครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ไม่รู้นะครับว่าไม้หายังไงนะครับอันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับเพราะว่าเราเปิดหน้าขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีบอกนะครับว่าไม้หาจากไหนนะครับวิธีหาไม้ง่ายมากนะครับให้เรานะครับไปที่ต้นแอปเปิลนะครับหรือว่ากดค้นหาไปเลยนะครับพวกต้นป่าต้นแอปเปิลอะไรแบบนี้นะพอเราไปตีมันนะครับมันจะมีสองอย่าง drop ลงมานะครับนั่นก็คือแอปเปิลกับท่อนไม้นะครับถ้าเกิดเป็นต้นแอปเปิลต้องตีสองทีนะครับหนึ่งตีให้ต้นล้มสองตีให้เป็นท่อนไม้แล้วเราก็เก็บท่อนไม้นั่นเองนะครับสำหรับคนที่งงแล้วไม่รู้ว่ามันหาจากไหนนะเพราะว่าในหน้าต่างการค้นหาเนี่ยมันมันไม่ได้บอกว่าไม้หาจากไหนนะครับสำหรับคนที่งงก็คือหาจากพวกต้นแอปเปิลอะไรพวกนี้แหละเนอะแค่มันไม่มีบอกเฉยๆนะครับแล้วไม้นะครับยังหาได้อีกหนึ่งที่นะครับนั่นก็คือในร้านค้าองค์กรนั่นเองนะครับเราสามารถซื้อได้วันละยี่สิบอันนะครับยังไงนะครับก็อย่าลืมไปซื้อกันทุกวันนะครับเก็บเก็บสะสมไว้นะครับเพราะว่าไม้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะฮะและการฟาร์มของไร้ skill นะครับจะมีอยู่ด้วยกันสองรูปแบบนะครับรูปแบบที่หนึ่งก็คือไปหาตาม map นะครับเราต้องไปแย่งกับคนอื่นตาม map นะฮะซึ่งมันจะได้ของแน่นอนในการเก็บหนึ่งครั้งนะครับและมีอีกหนึ่งรูปแบบนะครับก็คืออันนี้มันจะมีให้เราเก็บตลอดเวลาเลยนะครับเสียค่า stamina เท่ากันนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะสุ่มว่าเราจะได้หรือเปล่าเนะอันนี้ท่านผู้ชมก็ต้องเลือกกันเอาเองนะครับว่าต้องการแบบไหนนะต้องการได้แน่นอนหรือว่าแบบสุ่มนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับต่อมานะครับระบบ craft ของนะครับเป็นหัวข้อต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับระบบ craft ของนะครับก็แน่นอนครับที่องค์กรใช่ไหมพอเราเข้ามาที่องค์กรนะครับมันก็จะมีของต่างๆนะครับว่าเรานะครับหาของได้จากไหนบ้างนะครับคือของต่างๆนะครับมันจะแบ่งเป็นประมาณสองประเภทนะครับประเภทแรกคือของที่เราต้อง craft ในหัวข้อเมื่อสักครู่นี้ก็คืออันแรกเนี่ยไอ้ผ้าเนี่ยต้อง craft ส่วนอันที่สองเนี่ยนะครับเราสามารถหาได้จากในมันบอกหมดเลยนะหาได้จากที่ไหนนะครับหาได้จากใน dungeon นะครับแล้วก็หาได้จากใน ร้านค้านะครับที่เขาหามาจาก dungeon แล้วเขาก็เอามาขายเนอะซึ่งมันจะแบ่งเป็นเวลสามสิบมันก็จะใช้ของต่างกันเห็นไหมอย่างอย่างไอ้ craft เนี่ยมันก็ใช้ของเวลหนึ่ง สามสิบพอเป็นเวลสี่สิบเดี๋ยวมันก็ใช้ของเวลสองนี่ครับดังนั้นการทำ life skill มันสำคัญมากๆนะครับส่วนไอ้อันเนี้ยเราสามารถลงดันเองก็ได้นะครับหรือว่าเราจะซื้อจากร้านค้าก็ได้นะครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับเราจะซื้อจากร้านค้าที่มีคนมาขายก็ได้นะครับหรือว่าเราจะลงดันก็ได้อ่าผมก็มี trick เล็กๆน้อยๆมาบอกนะครับก็คือของพวกนี้นะครับมันจะมีเลเวลสามสิบกับเลเวลสี่สิบซึ่งมันจะถูกแยกออกจากกันนะครับสำหรับใครที่เลเวลสี่สิบแล้วนะครับเวลาลงดันนะครับให้ไปกับเวลสี่สิบด้วยกันนะครับท่านผู้ชมจะได้ของระดับสี่สิบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเลเวลสี่สิบแล้วไปลงกับเวลสามสิบนะครับจะได้อุปกรณ์พวกนี้นะครับเป็นเลเวลสามสิบแทนนะครับดังนั้นถ้าเวลสี่สิบแล้วนะครับก็ควรลงกับเวลสี่สิบนะครับไม่งั้นเราจะไม่สามารถ craft ของสี่สิบได้เลยเนะอันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆที่ท่านผู้ชมห้ามพลาดเลยนะครับส่วนไอ้ใบนี้นะครับบอกเลยว่าสำคัญมากเป็นใบ ยันหลอมธรรมดานะครับก็คือถ้าเกิดเรากดติ๊กเนี่ยนะครับมันจะสุ่มดาวของ item ของเราตั้งแต่ สี่ถึงเก้า นะครับจะไม่ต่ำกว่าสี่แน่นอนแต่ถ้าเกิดเราไม่กดนะครับมันจะสุ่มตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าเลยนะครับซึ่งเราอาจจะมีโอกาสได้ต่ำๆเยอะนะครับดังนั้นไอ้ยันเนี่ยเราควรกดมากๆนะครับเพราะว่าวัตถุดิบต่างๆที่เราหามาเนี่ยมันก็ค่อนข้างหายากในการกดแต่ละรอบนะครับส่วนไอ้ยันนี้หาได้จากไหนบอกเลยว่ามันหายากมากๆนะครับสามารถซื้อได้จากในร้านค้าด้วยนะครับนี่นี่นี่ท่านผู้ชมดู ร้านค้าตรงนี้นะครับเราต้องใช้ไอ้ใบเหลืองๆเนี่ยในการซื้อนะครับมาที่ผลิตตรงนี้ เห็นไหมมียันหลอมขายอยู่ห้าสิบนะครับแต่แรกๆนี่เขาแจกเยอะนะท่านผู้ชมก็ลองไปขับขาไปดูนะครับไอ้อันนี้ก็มีขายไปกันนะเนี่ยซื้อได้วันละสิบอันนะครับก็มีขายไปเป็นของคราฟเหมือนกันโอเคท่านผู้ชมผมไล่มายาวนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะไม่งงกันนะ <laughs> มาดูกันที่ข้อที่สิบเอ็ดนะครับนั่นก็คือ skill นะครับมันสามารถใส่คู่หูลงไปได้นะครับก็คือตรงนี้วิชานินจาซึ่งเราจะเห็นเราสังเกตได้เลยครับมันจะมีรูปบวกแบบนี้เห็นไหมมีรูปบวกอยู่นะครับถ้าเกิดเรากดเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นอยู่ว่ามันให้เลือกนะครับว่าเราจะเอาคู่หูที่เรามีอยู่คนไหนใส่แต่ถ้าผู้ชมสังเกตดีๆมันจะมีวงสีทองทองอยู่นะครับนั่นก็คือคู่หูที่แนะนำให้ใส่ลงไปนั่นเองนะครับซึ่งมันจะได้ buff ค่อนข้างพิเศษนะครับอย่าง skill นี้นะครับ skill อันนี้นะครับผมกดเข้าไปเนี่ยมันจะบอกอยู่ว่าเนี่ยตัวที่ผมใช้อยู่นะครับมันจะเพิ่ม buff พิเศษก็คือคาถาสร้าง damage กับศัตรูที่ลอยอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะท่านผู้ชมคิดดูว่ามันเยอะมากนะครับยิ่งคู่หูดาวดาวเยอะเท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งเพิ่มสถานะได้เยอะเท่านั้นนะครับอย่าง skill แรกเนี่ยมันต้องใช้ลีเห็นไหมใช้ลีนะครับจะหลบหลีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับส่วนตัวอื่นก็เป็น skill เล็กๆน้อยๆนะครับเหมือนแบบเหมือนแบบถ้าเกิดเรามี ตัวที่เหมาะสมเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ได้เยอะมากๆนะครับดังนั้นตรงนี้ใครที่ยังไม่รู้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับโอเคนะครับมาดูกันที่ข้อต่อไปเนอะ dungeon กวาดล้างนะครับบอกเลยตั้งแต่เล่นเกมมานะครับผมพลาดหัวข้อนี้ไปเยอะมากๆนะครับคือตรงนี้กิจกรรมแล้วก็มาตรงนี้นะครับท้าดวลตรงนี้นะครับไปกดไปปั๊บมันจะขึ้นหน้านี้มานะครับท่านผู้ชมบอกโอ้โหขี้เกียจจังเลยขี้เกียจในการลงจังเลยท่านผู้ชมครับเมื่อก่อนผมก็ละเลยเหมือนกันนะครับเพราะผมไม่รู้ไงถ้าเรากดเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นอยู่ว่ามันจะมีคำว่ากวาดล้างสิบครั้งมันจะได้วันละสิบห้าครั้งถ้าเราเกิดเรากดปั๊บมันลงอัตโนมัติให้เราทันทีโดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งเห็นไหมได้ อี เอ็กซ์ พี ได้ของแบบกดแค่ทีเดียวอะเราได้พึบๆโดยที่ไม่ต้องไปลงเป็นสิบสิบครั้งต่อวันนะครับดูดิได้เยอะมากๆนะครับดังนั้นใครที่ขี้เกียจนะครับก็อย่าลืมเข้ามากดนะเข้ามากดเลยนะครับทุกวันนะครับวันละสิบห้าครั้งจะได้แบบสบายๆแล้วก็ได้ของกันด้วยนะฮะส่วนไอ้พวกนี้นะครับท่านท่านผู้ชมต้องไปลงให้แบบเคลียร์ดันก่อนนะถึงจะสามารถมากดกวาดล้างได้นะครับท่านผู้ชมประมาณนี้ไปดูกันที่หัวข้อต่อไปนะครับหัวข้อระบบซื้อขายต่างๆเนะเกมนี้จะมีการจะมีตลาดกลางนะครับในการซื้อขายกันด้วยนะครับโดยการเข้ามาที่ร้านค้าแหละและเข้ามาที่ร้านตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่คือการร้านค้านะครับจะมีคน เอาของมาขายเต็มเลยฮะท่านผู้ชมเราสามารถมาหาซื้อของต่างๆได้นะเห็นไหมมีคนมาโค้งมาขายของเต็มเลยนะครับแต่เราไม่โฟกัสตรงนั้นเราโฟกัสตรงนี้ขายนี่ถ้าเกิดท่านผู้ชมได้ของจาก dungeon มาเราสามารถมาขายได้นะครับโดยค่าเงินทั้งหมดนะครับจะเป็นเงินอันนี้นะครับเป็นเงินสี เงินเงินเนี่ยเห็นปะนี่นะครับเราก็สามารถเอาเงินเนี้ยไปแลกเปลี่ยนกับคนอื่นได้นะครับส่วนของที่จะสามารถขายได้นะครับต้องเป็นของที่ไม่มีคำว่าผูกนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับถ้าเกิดเรากดมาในตัวของเราเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีคำว่าผูกอยู่นะครับผูกกันไหมผูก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 แล้วก็มีบางอันที่ไม่ไม่ผูกอ่ะงงไหมคือของที่ไม่ผูกนะครับนั่นก็คือของจาก dungeon นะแต่ข้อควรระวังนะครับถ้าผู้ชมคนไหนที่คิดว่าจะซื้อมาเก็งกำไรเห็นของถูกแล้วจะเอามาขายแพงหยุดเลยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมซื้อมาแล้วนะครับของนะครับมันจะมี cooldown การค้าขายเห็นไหม cooldown ร้านค้าสามวันนะครับอันนี้ผมซื้อมารอตัวซากุระนะครับจึงทำให้ผมรู้ว่าอ๋อมันมี cooldown ด้วยจริงๆแล้วมัน cooldown ประมาณหกวันนะครับอันนี้ผมซื้อเมื่อสามวันที่แล้วนะครับเราซื้อมาแล้วเราไม่สามารถขายไปได้เลยนะครับซื้อมาต้องรอหกวันถึงจะเอา item ชิ้นเดิมที่เราซื้อมาเนี่ยไปขายได้อีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นเราขายได้แต่ว่าซื้อมาต้องรอหกวันในการขายนะครับอีกทีนึง item ไม่ได้ผูกทันทีแต่ว่าเราจะติด cooldown นั่นเองนะครับโอเคมาดูกันที่ข้อต่อไปเลยครับข้อต่อไปนะครับเป็นระบบตีบวกนะครับระบบตีบวกก็คือเราสามารถตีบวกได้เลยบึ๊บตีไปเลยไม่ต้องห่วงว่าเราขอชิ้นนู้นชิ้นนี้เพราะว่าเกมนี้ไม่ได้ตีที่ของนะครับเกมนี้ตีที่ตัวของเรานะครับอย่างเช่นถ้าเกิดอันนี้เห็นหัวผมมาเห็นหัวบวกสามสิบแปดใช่ไหมในตัวผมเปลี่ยนไปใส่ปั๊บปึ๊บมันก็ยังบวกสามสิบแปดอยู่นะครับซึ่งดังนั้น เกมนี้นะฮะการบวกไม่ได้บวกที่ของบวกที่ตัวดังนั้นบวกกันได้รัวๆเลยนะครับและอีกข้อหนึ่งนะครับที่คนติดกันก็คือ บางคนยังไม่รู้นะครับว่าอายันตีบวกหลังเวลสี่สิบเนี่ยมันหาจากไหนท่านผู้ชมไหมเนี่ยพอหลังสี่สิบแล้วมันจะเป็นยันตีบวกอีกแบบหนึ่งนะครับไอยันสีเขียวนะครับมันจะตีได้ถึงเวลสี่สิบเท่านั้นแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นยันสีเขียวขอบฟ้า ซึ่งสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับวิธีที่เราจะหาก็คือเราสามารถ craft ได้จากยันสีเขียวนะครับถ้าเรามาดูที่ยันสีเขียวเนี่ยเนี่ยอันนี้คือยันสีเขียวมันจะมีคำหนึ่งที่เขียนว่าสังเคราะห์ถ้ากดเรากดสังเคราะห์ปั๊บเห็นไหม ยันสีเขียวสามใบนะครับจะเท่ากับยันสีฟ้าหนึ่งใบนั่นเองครับเรากดสังเคราะห์ปั๊บเห็นไหมเราจะได้ยันสีฟ้าระดับสูงหนึ่งใบนะครับแล้วเราก็เอามาตีบวกได้เลยนะครับมาตีบวกตรงนี้สามใบนะครับจะได้หนึ่งใบแบบนี้นะครับในการตีบวกนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะข้อที่สิบห้านะครับข้อสุดท้ายแล้วนั่นก็คือระบบหาสมบัตินั่นเองนะครับวิธีอันนี้ง่ายมากการหาสมบัตินะครับมันจะมี ใบสมบัติให้เรานะครับท่านผู้ชมเป็นใบหาสมบัติในตัวมีไหมเนี่ยในตัวไม่มีเป็นตัวอย่างอีกนะครับถ้าเกิดไม่มีนะสามารถซื้อได้จากร้านค้านี่ ขายใช้เงินเดียวกับเงินที่ซื้อในตลาดเนี่ยในการ ในการใช้นะครับเรากดซื้อมาปุ๊บ พอเรากดซื้อมานะครับท่านผู้ชม มันจะมีให้เราใช้งานนะครับก็อยู่ในตัวเรากดปุ๊บพอกดใช้เนี่ยมันจะวาร์ปไปทันทีโดยอัตโนมัติเลยนะครับมันจะวาร์ปไปหาหมาตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าหมาชื่อว่าคนโสดนะครับ <laughs> หมานี่ทำร้ายจิตใจคนที่แบบอันนี้จริงๆเลยนะฮะเนี่ยมันก็จะวิ่งตามหมาไปหมาก็จะดมกลิ่นหาของไปเรื่อยๆแบบนี้นะท่านผู้ชมซึ่งสมบัตินะครับก็มีอยู่สามระดับด้วยกันนะครับระดับแรกก็เป็นสีธรรมดานะครับอันนี้ท่านผู้ชมน่าจะมีกันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะฮะนั่นคืออันนี้เลยนี่ระดับธรรมดานะครับที่ใช้ไปเปื้อนสักครู่นี้แหละเนอะแล้วก็อีกอันนึงเป็นระดับสีม่วงครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นี่อันนี้ก็สามารถแลกได้นะท่านผู้ชม หรือว่าท่านผู้ชมก็ใช้ไอ้ใบสีเมื่อกี้เนี้ยมันก็มีโอกาสได้ไอ้ใบนี้เหมือนกันแต่ไอ้ใบนี้เราต้องหาเป็นปาร์ตี้เท่านั้นไม่สามารถไปขุดหาคนเดียวได้นะครับแล้วไอ้สีม่วงเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราหานะมันจะมีโอกาสไปเจอ dungeon ลับนะครับมันจะเป็นการเข้าไปใน dungeon นะครับแล้วก็ไปตีทึ่งได้ตังค์เยอะมากๆได้ตังค์กองละหมื่นแล้วได้แบบเป็นร้อยอันนะครับเยอะมากๆนะครับเป็นการตีไปเรื่อยๆนะครับในดันนั้นเนอะ ซึ่งนานๆจะเจอสักทีนะสำหรับไอ้ดันที่ ผมกล่าวไปนะครับสีม่วงเนี่ยมีโอกาสเจอแต่สีธรรมดาไม่เคยเจอนะ แต่มันก็จะได้พวกอัญมณีในการเอามาใส่ตัวอะไรแบบนี้ได้ยันตีบวกอันนี้ไปเรื่อยนะครับ และหาสมบัติพวกนี้ก็มีโอกาสได้ม้วนคัมภีร์วิชามาอัพตัวละครด้วยนะฮะแล้วระดับสุดท้ายนะครับนั่นก็คือสีทองนั่นเองนะครับซึ่งสีทองเนี่ยเราต้องใช้เศษสามอันนะครับซึ่งมันแพงมากๆเลยนะเศษสามอัน มาผสมกันให้เป็นหนึ่งอันนั่นเองนะครับซึ่ง ผมเคยหาแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมเคยได้มาอันหนึ่งไม่รู้ได้มาจากไหนเหมือนกันสีทองพอไปหาปั๊บ ครั้งนั้นนะครับมันบอกว่าผมไม่พบเจอสมบัติ ผมก็เลยไม่รู้นะครับว่า ไอ หาสมบัติอันสุดท้ายเนี่ยมันจะพาเราไปเจออะไรนะครับสำหรับใครที่ไปเจออะไรแปลกๆในหาสมบัติของทองก็สามารถมาพิมพ์บอกกันได้นะครับเอานะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสิบห้าข้อที่ จะทำให้ท่านผู้ชมเก่งขึ้นนะครับบอกเลยผมรวบรวมมาแล้วคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ยาวมากๆนะครับหวังว่าท่านผู้ชมดูกันมาจะจุใจนะครับเดี๋ยวผมจะวงเล็บไว้ว่าพื้นฐานสำหรับมือใหม่แล้วกันเนะสำหรับใครที่เล่นเกมนี้ก็ขอให้สนุกนะครับสำหรับใครที่อยู่ เอส หนึ่ง อุซึมากิแล้วก็มาเข้ากิวได้มาอยู่ด้วยกันได้นะครับผมก็ยังเล่นเกมนี้อยู่เรื่อยตอนนี้ผมเวลสี่สิบเจ็ดแล้วนะครับกำลังจะปั้นให้ห้าสิบแล้วก็ให้ทั้งสองทั้งสามไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่องเราด้วยวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย